กัปตันที่มากับดวงเจชนาธิปบ่นเสียดายเพื่อนที่รู้ใจ2คนวันที่ 21 มีนาคม 2566 ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกไทยชุดอุ่นเครื่อง FIFA day ลุยซีเรียและ UAE กัปตันเจชนาธิปได้ออกมาเปิดเผยว่ายินดีกับทุกคนที่ติดทีมชาติในครั้งนี้ น้องๆทุกคนได้พิสูจน์ตัวเองแล้วที่จะพัฒนามาแทนรุ่นพี่เจชนาธิปยังเปิดเผยว่ารู้สึกเสียดายคู่ซี้คนรู้ใจ2คนคือสารัชอยู่เย็นและธีรศิลป์แดงดาแต่ก็ทิ้งท้ายว่าฟุตบอลสมัยนี้ต้องการคนที่พร้อมที่สุดแม้แต่ตัวเองก็ต้องโชว์ฟอร์มให้เต็มที่เช่นกันน้องๆแนวรุกใหม่ทุกคนต้องพิสูจน์ตัวเองพัฒนาตัวเองเพื่อมาแทนพี่ๆแทนพี่มุ้ยพี่ตังแน่นอนว่าการที่ไม่มีพวกเขามันก็น่าเสียดายแต่สุดท้ายฟุตบอลตอนนี้ก็ต้องการคนที่พร้อมที่สุดเพื่อลองทีมผมเองก็ต้องพร้อมเช่นกันขอให้ทุกคนโชว์ฟอร์มเต็มที่